ในฐานะที่เป็นลูกครึ่งผมจะใช้ภาษาลูกครึ่งสัมภาษณ์คุณนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คิดอย่างไรครับถึงได้มาร่วมงานกับคุณ note ครับกับละครเรื่องนี้ครับ
โอ้โหถามแบบนี้เลยเหรอ
เป็นไงครับคำถาม
ก็ละครเวทีนี่มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับ rita นะคะ rita ก็ไม่เคยเล่นละครเวทีมาก่อน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรก ก็จริงๆแล้วที่รับเล่นเนี่ยก็เพราะว่ามีพี่ note ด้วย
โอ้โห
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรเป็
ว้าวว้าวว้าว
นคุณ note นี่เป็นแรงบันดาลใจ
พี่ note คือคนหนึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็มี
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิด chaiklang นะคุณ rita ดูปุ๊บคนที่เล่นคุณ
คือ
ธงชัย
ธงชัย
ไม่เล่นธงชัยปฏิเสธ
ไม่เล่น
เล่นไหม
เลย
คุณใช้เป็นอินไตนะ
ธงชัยไม่เป็นไร คิดว่าเขาเหมือนนั่นน่ะ ก็คือคุณ note เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง
เพราะอะไรฮะ
ค่ะ
ปากหวานมาก
คุณ note ได้ยังไงฮะจะ
ก็ต้องพูดถึงเขานิดนึงเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ครับเชิญครับ
แต่เคยอ่านประวัติว่าคุณ rita เนี่ยอยากเล่นละครเวทีมากใช่ไหม
อยากเล่นละครเวทีมาก แล้วก็เคยติดต่อมานะคะ แต่ก็ไม่ได้เล่น เรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้จักกับพี่สังด้วย พี่สังผู้กำกับ แล้วก็เลยพี่สังก็เลยชักชวนมาเล่นละครเวที แล้วเรื่องนี้เนี่ยเคยทำเป็นละครเวทีของสถาปัตย์มาแล้วด้วย ละครเวทีของสถาปัตย์เนี่ยก็ดีดีทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เนื้อเรื่องก็ดีมาก เรื่อง chaiklang เนื้อเรื่องก็ดีมาก แล้วตัว rita ก็มารับบทเป็นปริศนาค่ะ เป็น
โอ้นางเอกเลย
ในเรื่องที่พี่ note เขียนมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นตัวละคร
อ๋
เป็นตัวละครใน
ในเรื่องที่ผมเขียน
อ
นิยาย มันจะมีเรื่องจริงกับเรื่องในนิยาย
อารมณ์โลภเนี่ยนะ
rita จะเป็นรับบทในเรื่องในนิยายค่ะ
ในนิยาย
ใช่ก็เล่น
อ๋อ
เป็นปริศนา
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้บอกว่ามาเล่นส่วนหนึ่งก็เพราะมีชื่อคุณ note อุดมอยู่ตรงนี้
ใช่พี่ note
พอได้เล่นกันแล้วได้ซ้อมกันแล้วเป็นยังไงบ้างฮะอะไรที่เราคิดไว้แล้วได้เห็น
เรา
เราเคยเจอกันไหมปัญหามันคือตรงนี้เราเคยเจอกันไหมตอนซ้อม
ค่ะเรา
ผมไม่เข้าใจว่าผู้กำกับจะกีดกันไปไหน
นี่ไม่เอา
ริต้าซ้อมที่หนึ่งผมซ้อมที่หนึ่งไม่เคยได้เจอกันเลยนี่เพิ่งเจอกันวันนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ไม่เคยเจอกันเลยแล้ว
ตาม องค์หรือเปล่าตามบทหรือเปล่าคุณเป็นนักเขียนคุณเขียนเนี่ยก็ไม่ต้องเจอคุณหรือเปล่า
ก็พามาซ้อมใกล้ๆกันก็ได้นี่ไม่เคยเจอเลยเพิ่งเจอกันวัน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะ
นี้
ไม่เคยเจอ
ว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บมันจะเกิดพลังไงอะไรที่ไม่มาเจอกันไง
ไม่รู้สั่งเอาไปซ้อม2 ต่อ 2ตลอดเลย
ไอ้นี่ดูส่วน
โอ
ตัวแล้วเนี่ยเอ้ยไม่เอา
้ย แล้วให้ผมซ้อมกับใครอ่ะน้องดำนั่นน่ะน้องดำ
เดี๋ยวไป
คุณเบนซ์บอยชิตา
.com อ่ะ
ไม่ใช่ก็
มีคุณเบนซ์เล่นด้วย
เบนซ์มาซ้อมอย่างเงี้ยแล้วก็มี
โอ้ยดำขำนะน่ะ
ถามอะไรเขามีนายทหารคนหนึ่งมานั่งเฝ้าเขา
ดำขำ
อ๋อพ่อเขาดิ
นี่ส่วนตัว
ไม่ใช่ คนนั้นน่ะ
อ้วนๆเหรอ
เจ้าของหัวใจเขาก็มานั่งล่ำๆอุดแล้วซ้อมไปเก่งโอ้ย
อย่าไปบอกเขานะชื่อมิกบรมใช่ไหม
บลมอ่ะ
บรมมิกบรมแล้วเป็นไงซ้อมคุณเอาเมื่อกี้ก่อนนะ
หงุดหงิดนะดูหงุดหงิด คุณ rita ตอนนั้น
ค่ะ
กับคุณ
เป็นไง
ก็
note ฮะ
ยังไม่เคยซ้อมกับพี่ note เลย
โอ
ยังฮะ
นะคะไม่เคยซ้อ้มด้วยกันเพราะว่าเราไม่ได้คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เข้าด้วยกันนะคะ ก็เลยไม่เคยเจอพี่ note เลย
ใช่
ก็รู้สึกดีละ
ก็
ที่ไม่ได้เจอ ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวผู้กลับมาจะถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้
น้องพลาดสิ่งดีๆในชีวิตไปหนึ่งอย่างพี่จะบอกจริงๆ
เดี๋ยว
คุณ rita เตรียมตัว
เสียดายมากเลยค่ะ
เนี่ย
โอ้
เสียดาย
ส่วน
หน้าตา
มาก
พี่เศร้ามากพี่เจอราหูอมทุกๆวันเลย
จริง
ต้องไป
นี่
ซ้อมกับน้องเบนโอ้โห
ดำขำ
ผมแพ้ของดำด้วยดิ
เขาดำขำ เขาไม่ได้ดำแบบโอ้โห
โอเคโอเคเอา
คุณ rita ไม่เคยเล่นละครเวทีเลยเตรียมตัวยังไงอ่ะ
ไม่เคยเล่นแล้วก็ ลำบากใจนะคะก็ยอมรับว่ากดดันเพราะว่าก็มาเจอกับแบบรุ่นที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่เบนซ์พี่จ๊อบพี่ note ก็คือมีประสบการณ์หมดแล้ว
เขามีประสบการณ์
rita เป็นคนเดียวที่ไม่เคยมีประสบการณ์มันก็แบบ มันก็
แล้วพอมาเล่นเนี่ยรู้สึกว่า มันหนักหนักอย่างที่เราคิดจริงๆยากเลยใช่ไหม
มัน ยากค่ะยากยากยอมรับว่ายากแต่ว่าก็ดีเพราะว่าจะได้ทำให้เรามีประสบการณ์อย่างอื่นมากขึ้นด้วยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ
ถ้าให้เทียบกับละครที่เราเล่นอยู่ในทีวีกับละครเวทีนี่
คนละเรื่องเลยนะคะคนละเรื่องเลยค่ะก็เล่นไม่เหมือนกันเลยค่ะ
เลย
อันนี้ยากกว่า
มันยากกว่าละครทีวีเนี่ยจะเหมือนชีวิตจริงเหมือนเราพูดจริงๆแต่ว่าละครเวทีมันต้องมีจังหวะและอันนี้เป็น
ครับ
comedy ด้วยนะคะ
อือ
มันก็ต้องคมต้องส่งจังหวะแล้วก็ทุกอย่างมันเหมือนกับว่า จะต้องพูดให้ชัดแล้วก็เวลาวิธีการเล่นมันต้องใหญ่เนาะมันต้องเหมือนกับเราต้องเล่นใหญ่ๆเราต้องดึงต้องมี
เพราะมันต้องดึงคนดูให้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
พลังนะคะก็
แต่ว่า
อ๋อ
ยากคนละอย่าง
คุณริต้าเนี่ยนะเพียงแค่จมูกก็ดึงคนดูได้แล้ว ดึงไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไปชอบอะไรจมูกเขาเนี่ยเนาะ
จริงๆเพียงแค่คุณเดินแล้วคุณสะบัดผมเมื่อกี้นะได้ไปอีกเสี้ยวหนึ่ง
อือ
นี่สิ นี่สิ
โอ๊ย จมูกอย่างผมนี่ ไปดึงคนออกจากหน้าโรงจากท้องถนนเข้ามาเลยนะครับโอ้
ดูดเข้ามา
ดูดมาเลยนะครับ
อ๋
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
เพื่อที่จะมาให้ดู
อ
sririta เจนเซ่นเล่น
ก็ได้ครับ
คุณรับผิดชอบกว้านเข้ามาให้หมด
ก็ได้ครับมาดูใครก็ได้ให้มันเต็มโรงนะครับ
คือเรื่องนี้สนุกนะคะก็อยากให้มาดูเรื่องนี้สนุกจริงๆพี่ธง
ครับ ครับ ครับผม chaiklang เนี่ยเมื่อคุณเข้าไปดูแล้วผมเห็นมาแล้วนะทั้งฉากทั้งไม่ธรรมดาแล้วข้อสำคัญนะครับคุณประภาสชลสรานนท์ได้แต่งเพลงด้วยนะฮะฝีไม้ลายมือเครดิตของคุณประภาสนี่ไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ค่ะ
ต้องร้องเองไหมฮะต้องร้องเพลงไหม
นะครับผม
ผมร้อง sririta ไม่ได้ร้องแต่ผมร้องอยู่ประมาณสามท่อน
นะฮะ
คือในเรื่องมันจะมีตอนที่ผมโดนแทงครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว
สามท่อน
สามท่อนหรือสามเพลง
สามท่อนพอผมโดนแทงก็
เฮ้ย
โอ้ เบเบ้ ฝึกนานมากเหนื่อยมากเลยครับ
คุณกนกคิดว่าง่ายนะน่ะการที่จะร้องอ้อให้ตรงตัว note นี่ไม่ธรรมดา
ไม่ได้ครับแล้วพี่กิ่งนี่ก็แต่งมาให้เลยสำหรับ note เลยเอื้อโอ้ เบเบ้ตรงนี้เหรอผมต้อง project เสียงโฮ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 เออโอ้ว้าวว้าวเบเบ้ โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดา นี่ละครเวที
อ๋อนี่ ตายยังต้องมีจังหวะ
ตายจะต้องมี
ต้องมีจังหวะต้องมี
project เสียงด้วยครับ
ให้
จังหวะ
ละครเวทีครับ
ลง โอ้น่าดูจริงๆเลย
ไม่ใช่กะโหลกกะลาเรื่องนี้ครับ
ใช่เอามาถามถึงผู้กำกับบ้างคุณ
เรามีการเตรียมตัวนานมากนะคะเรื่องนี้
นานมากครับ
เตรียมตัวกันมานานมากค่ะ
เราซ้อมมาประมาณ2 ครั้งครับ
อะไร
โอ้ยเฉพาะท่อนโอ้โอ้ย
เราเตรียมตัวกันนานมาก
โอ้ยเบเบ้นี่สองวัน
อ๋อ
คุณโน้ตครับผู้กำกับเป็นไงบ้างครับคุณสา